ส่องชีวิตปัจจุบัน คิมจุน หนึ่งในสมาชิก F4 แต่งงานแล้ว แฮปปี้สุดๆ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกาหลีที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคก็ยังตราตรึงใจใครหลายๆคน สำหรับซีรีส์เรื่อง Boys Over Flowers รักฉบับใหม่หัวใจสี่ดวงเวอร์ชั่นเกาหลี ถึงแม้ว่าจะผ่านเวลามานานร่วม สิบ ปีแล้ว แต่ความทรงจำของเรื่องและนักแสดงยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยม และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม จะพามาส่องชีวิตปัจจุบันของคิมจุน อดีตนักร้องหนุ่มวง ที แม็กซ์ ผู้รับบทเป็นอูบิน หนึ่งในสมาชิกกลุ่ม F4 ซึ่งหนุ่มคิมจุนนั้นตอนนี้แต่งงานและมีลูกแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเล่าว่า ผมแต่งงานมา สาม ปีแล้วครับ เนื่องจากไม่มีบทความเกี่ยวกับการแต่งงานของผม หลายๆคนจึงไม่ทราบว่าผมแต่งงานกับคนที่อยู่ข้างๆผมมาตลอดครับ ผมแต่งงานและเริ่มสร้างครอบครัวกับภรรยาที่คบหากันมากว่า เก้า ปี และตอนนี้ผมก็เป็นพ่อคนแล้วด้วยครับ